นะครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน
เราไป
แมปอะไรสักอย่างเล่นๆไปเถอะ เราก็กลับตัวเดี๋ยวครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน map Roblox ซึ่งก็กูไม่รู้ว่ามันคือ map อะไรแต่ก็เล่นๆไปเถอะ เป้าหมายของเราไปตรงนั้น ง่ายมากเลย เรียบร้อย นี่กูมาจุดที่สองแล้วเหรอ ถ้ายัง เติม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  ไปทางไหนต่อวะแม่งโคตรมืดเลยกูมองไม่เห็น โอ้ขึ้นไปทางบนนั้น อ่ะฮึบ จ้า อืม โย อืม จักเลย เงี้ยวเหี้ยตาย เฮ้ยตอนนี้กูถึงเลเวลเจ็ดเลยเหรอนี่ วิ่งรวดเร็วเอา เกียร์ เหี้ยมึงล้อกูไอ้เหี้ยหัวก็ปิวบอมบ้าไอ้เหี้ยเปิดมากูตายเลย อืม อย่าโมอะไรเราเก็บไปก็ได้ เราควรทำอะไรอ่ะ โอ้กูรู้แล้วเหยียบหัวมันแล้วก็ข้ามไป นั่นไง เหมือนที่คนนั้นเขาทำ แป๊บล็อกเป้า อึ๊สซ่า
มีแต่ทำเสร็จแล้วที่โรงเรียน คันนี้ส่งไปแล้วด้วย หน้าห้อง
อ้า ข้ามเลยกัน โอเคผ่านละ อีหยังวะเนี่ย อุ๊ย ไม่มีงานผ่านแล้ว เห็นหัว เห็นหัว ฮ่าฮ่าฮ่า สัตว์เอ้ย โอ้โหกว่าจะผ่าน โอเคตอนนี้เราถึงเลเวลสิบ เออเหี้ยกูมาผิดทาง ไอ้เหี้ยกูหาสปีเลเวลสิบเอ็ด อืม คือซ่า หันมามองด้วย Let's go. เออ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมผ่านมาได้แล้ว เฮ้ย ว้าว อืม อ่ะอ่ะ
เหลือเท่าไหร่
แต่เยอะ อ่ะ ตอนนี้เลเวลยี่สิบแล้วไปแล้ว เอาให้ไปไหนวะ
ไม่น่าเอาลงเลยยี่สิบน่อง เหลือ ไอ้นี่ไงนึกว่าจะไม่นี่ไงช่วงบ่ายมานี่เงียบ
อ๋อ
ยี่สิบน่องขายไม่ออกเลยอ่ะ
เออว่า
ไม่ตอนไอ้เนี่ย
ด่านที่สิบสาม
ที่เหลือเนี่ย
จอยอัน
ตอนเช้ามันลงช่วงห้าสิบน่องเนี่ย
เออ เฮีย
มันเหลืออยู่ประมาณสามน่องหกน่องชุดนี้มาก็น่าจะ ห้าสิบน่องมาตอนเช้า แต่ไปลงใหม่ไม่น่าเลย
อามิคาเปีย โอ้โหมันจูบกัน Yes sir.
ห้ามปีนขึ้นมาได้
ยังกี่โมงเองยังไม่สี่โมง
คาเปีย
สามโมงก็ทยอยเงียบแล้ว
เสียงหัวเราะสุดยอด
ง่วงนอน
จะกูจะทำยังไงมันขึ้นไปติดอยู่แบบนั้น
ขับรถจะหลับ เบียดไม่ได้เบียดแม่งกินน้ำมัน
โอ้ย
จัด
โอ้ เลเวลสองความมืด อ๋อนี่คือเวฟ นี่มืดจริงว่ะ โยโย่ ตาย มึงก็ข้ามมาแบบนี้ไปแล้วกัน เยอะ เวฟสอง ก็จะผ่านเวฟสองได้ อืม ทางที่ดีที่สุดนะคือทางที่ไม่มีตัวหัว อิสเซอร์ โอ้หลี มันจะมีกี่เวฟ มันจะมีกี่เวฟกันวะท่านผู้ชม น่าจะสิบห้าเวฟ แต่แม่งด่านยากนะเนี่ย ฉันไม่ชอบที่มืดๆ เอี้ยเปิดมาแม่งก็สะพายกูเลย
โน่เหลือห้าบาทเหลือ
เฮ้ยเวีย
แล้วมันเปียกไหมเนี่ย
เรียบร้อย เฮียโคตรมืด
เปียกไหมเนี่ยลูก
กูตายได้ไง เวฟที่หกแล้ว กูแก้วกูแก้วมาจีดู ไอ้เหี้ย นกนก เย้ เย้ Happy เปิดไฟ แก๊ส ตังแก๊ส แงด อัดแงดแงดเรียบร้อย เวฟที่เก้า เดี๋ยวก็มีแล้วโอ้ อากามิกามิ เฮ้ยท่านผู้ชมนั่นไง ประตูสู่ทางออกไอ้เหี้ย เลเวลสามห้อง โอ้มีแค่สิบ wave เอง เหี้ยอะไรวะเนี่ย คือว่าไม่มาไล่กูใช่ไหม เอาแกไม่รู้กี่นะ มึงไม่บอกกูเลยเหรอ อ๋อสีฟ้ามันจุด save Go อ๋อ save เรีย ไอ้ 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 โอ้เลเวลสี่ มีกี่ wave กันวะเนี่ย ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม save เออ add อืม โอ้ โอเค อะตอมาตา โอเคผ่าน อืม Yes sir Viva I believe กายกรรมวางเจ้า โอ้ย บอสผู้เล่นคนเดียว ไหนเราเข้าไปเล่นดิ อัพกูนี่ก็เดฟแกเล่นบอส การต่อสู้ของเจ้านาย โอเคต่อสู้ กูยิงแม่งทิ้งเลยได้ไหม เอ้ยมาทำไมมันกลายเป็นหน้าจอโง่แบบนี้ อ้อมันวับตัวใหญ่ขึ้น เย้ พลังชีวิตเหรอมีพลังเหรอไอ้เหี้ย เออ มึงไม่ให้กูล็อกเป้าเหรอ ไอ้เหี้ยหน้าจอเบอร์ เออวิ่งเร็วจังวะ โอ้ยแม่งเสกลูกน้องอีกแล้ว ร่าง เหี้ยปืนปืนยิงอย่างช้าเลย เออแล้วท่านผู้ชมผมเล่นเป็นละ ตาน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  ตาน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  มันเอาละท่านผู้ชมตอนนี้เลือดมันเหลือประมาณนี้แล้วไอ้เชี่ยกูตายรัวๆเลย เรียบร้อยท่านผู้ชมผมฆ่ามันได้แล้วคุณชนะ แล้วมีเฮียอะไรต่อว้าวคุณทำได้ อย่าลืมที่จะ ชอบเกมนี้ นี่คือการสิ้นสุดของความ สุข ค่าความสะอาดที่เลือดความวิ่งไปอย่างไอ้เหี้ยกูอ่านยังไม่จบเลยในความมืดความเมื่อเขาหยุดไอ้เหี้ย อะ ร่างสองอย่างนั้นเหรอไว้เจอกันใหม่
เหี้ย
คุณคิดว่าเป็น ที่สุดแล้วเหรอ เราเพิ่งจะเริ่ม
เราเพิ่งจะไม่เลิก
ไอ้เหี้ยมึงยาวชิบหาย ฮ่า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 ไว้ ฉัน
ไอฟิลมึงเจอพี่
ฟาเรีย
มึงเจอพี่แพรไหม
น้ำแข็ง
พี่แพร มันคล้ายๆเหมือนน้องเซรี่อ่ะ ที่เขาร้องอย่างเงี้ยเออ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 เนี่ยมึงเคยเห็นไหม
ช่างแม่งแล้วจบคลิป